ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับจะนำบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ ซึ่งก็อยู่ในโครงการโลกของช้างนะครับ ในช่วงวันสงกรานต์นะครับนั่นก็คือในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับสองวันที่ผ่านมา มาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกัน บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันได้เลยครับ ในช่วงสองวันที่ผ่านมานะครับ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็ได้มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนี่เยอะมากเลยนะครับ การแสดงของช้างนะครับ ที่นี่ก็เปิดแสดงนะครับ เพิ่มเติมจาก สอง รอบเป็น สาม รอบนะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มทุกรอบเลยนะครับ นอกจากจะมีการแสดงของช้างนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันแล้วนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมนะครับ Elephant Adventure นะครับ การนั่งบนหลังช้างนะครับ ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ พาลูกพาหลาน ทำกิจกรรมนั่งบนหลังช้างกันด้วยนะครับ และที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือลานแสดงช้างนะครับ ต้องบอกได้ว่านะครับ วันนี้นะครับ การแสดงของช้างทั้งสามรอบนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทุกที่นั่งเลยนะครับ โอ้มากันเยอะมากเลยนะครับ พาลูกพาหลานมาเยี่ยมชมการแสดงของช้างนะครับ เต็มทุกรอบนะครับ วันนี้ก็มีช้างแสดงนะครับ สิบกว่าเชือกนะครับ มาต้อนรับนะครับ มาแสดงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ สิบห้า เมษายนยังมีการแสดงอีกนะครับ สามรอบเช่นเคยนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ ผ่านไป สองวัน สิบสาม สิบสี่ นะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ยังมีเวลานะครับ ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ช้างจะเปิดการแสดงในช่วง สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และก็เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สามรอบนะครับ สามรอบ นะครับ โอ้ คนเยอะมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนะครับ โครงการโลกของช้างนะครับ ที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือการแสดงความสามารถในด้านศิลปะนะครับ การวาดภาพของน้องช้างนะครับ ซึ่งก็คือพังสายฟ้านะครับ ช้างที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ สิบแปด เดือนนะครับ อีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้าก็จะคลอดแล้วนะครับ ภาพวาดนะครับที่ช้างวาดนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะซื้อได้นะครับ แผ่นละ สามร้อย บาทนะครับ เป็นการช่วยเหลือช้างนะครับ เป็นการนำเงินนะครับ ไปซื้ออาหารให้กับช้างนั่นเองนะครับ
ไม่โดนอีกอันนี้น้องเน้นหน่อยครั้งแรกเห็นคือคือเออ
มาชมการแสดงปาลูกโป่งนะครับของช้างกันบ้างครับ
มันต้องยังสั้นสี่ลูกแล้วครับห้าลูกแล้วครับพี่น้อง อารูปที่หกจ้า เจ็ดแปด
แม่พายนิ้งหน่องนะครับปาลูกดอกลูกโป่งนะครับได้แม่นยำมากเลยนะครับและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือการชูสบาสเกตบอลแหมลงห่วงไปเช่นเดียวกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบห้าเมษายนนะครับวันสุดท้ายในช่วงวันหยุดยาวนะครับ พาลูกพาหลานไปเยี่ยมชมการแสดงของช้างกันได้นะครับ ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ